ครับ วันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ มากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงด้วยกันนะครับ ข้าวเช้าของเราคือตอนนี้8โมงเอ้ย6โมง11นะครับ ก็ไปตลาดมาคุณผู้ชมนะครับ ได้หมูทอดมานะครับ ก็มีทั้งที่เป็น3ชั้นแล้วก็เป็นเนื้อนะครับ ขีดละ45บาทขีดละ40บาทนะครับแล้วก็ได้ข้าวเหนียวมา2ห่อ แล้วก็ที่สำคัญที่รักมีปลาร้านะครับ เป็นคนที่ขาดปลาร้าไม่ได้นะครับ ก็คือปลาร้าสับนั่นเองกระปุกละ10บาทเนี่ยน่ารักไหม เออนะครับ แล้วก็ได้ลูกชิ้นมา3ไม้นะครับ อยากชวนทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะครับ จะบอกว่าปลาร้าเนี่ยกินแทบจะทุกวันนะครับ1สัปดาห์มี7วันเนาะเราก็จะกินปลาร้าไปประมาณ 4-5วันนะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชม เค็มดี นะครับ หมูแอบแพงนะ ขีดละ40บาทอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราก็ไม่ได้ทำกินเองอะเนาะถ้าจะซื้อกินก็ต้องยอมจ่าย นะครับ เป็นคนที่ขาดปลาร้าไม่ได้ คือต้องกินบ่อยๆ เพราะว่า ชอบมาก แต่ว่าเจ้านี้แอบเค็มไปนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ซื้อที่ตลาดแถวหอพัก ปกติกินนะครับจะซื้อที่ เซฟวัน ตลาดเซฟวันโคราช มันจะอร่อยมาก อร่อยนะกินไหม อันนี้มี3ชั้นแล้วก็มี สันเหรอ กินด้วยกันไหมครับ กินเยอะๆเค็ม ปั้นข้าวเหนียวยังไงให้มันติดมือ มันไม่ค่อยเหนียวอะครับข้าวเหนียว นะครับ เนี่ยครับจำเบ๊ะจำเบ๊ะนะครับ อร่อย เลี้ยงง่ายนะครับ มีปลาร้าสับกับข้าวเหนียวก็อยู่ได้แล้วครับ แต่ว่าก็ไม่กินบ่อยนะ มันเบื่อ แต่ว่าก็กิน แทบจะทุกวัน เดือนหนึ่งก็จะไม่ได้กินประมาณ3-4วันนะครับ นอกนั้นก็กินตลอด อยู่ที่ห้องก็คือปลาร้าจะไม่ขาด ก็จะมีไว้ 2-3กระปุก ทีนี้ก็จะมีลูกชิ้นด้วยนะครับ หนึ่ง หนึ่งไม้มีสี่ลูก ไม้ละ10 บาทนะครับ อันนี้เป็นหมูล้วนนะครับ วันนี้มีหลากหลายรสชาติ เผ็ด เผ็ด เอ้ย เค็มและหวาน กินด้วยกันนะครับ มากินด้วยกันนะ มันร่อย ร่อยอย่างแรง กินไปกินไปกินมามันก็เค็มนะครับ <coughs> ตอนแรกว่าจะซื้อผักอะไรนะ ผักชีจีนนะครับ เพราะว่าผักชีจีนเนี่ยหอม เป็นคนชอบกินผักชีจีนเพราะว่ามันหอม แต่กินเยอะก็ไม่ดีนะกินแรงมาก อืม อื้อฮือ จริง ๆ ที่ร้านเนี้ยครับ มีหมูปลาร้าขายด้วย ไม้ละ10 บาท ได้สามชิ้นนิดนึง เรารู้สึกมันไม่สะใจ เราก็เลยต้องซื้อปลาร้ากับหมูทอดแยกกัน กินไหมจ๊ะ อื้อฮือ กินข้าวเราต้องกินให้อร่อยนะครับ เราอย่ามานั่งแอ๊บกินงามๆนะครับ มันไม่อร่อยครับ ตอนแรกว่าจะซื้อข้าวสวยเพิ่ม แต่คิดไปคิดมากลัวกินไม่หมด เสียดายตังค์ ได้อะไรทานกันหรือยังครับ นี่คือข้าวเช้าของเราเนาะตอน6 โมงเย็น วันนั้นก็กินแบบนี้แหละ แล้วแบล็กเก็ตหลุด หมูเหนียวไปนะครับ ไปหาข้าวมานั่งกินด้วยกันครับ ไม่มีเพื่อนแล้ว โอเคครับ อิ่มละ ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ เพราะว่าชวนกินข้าวเฉยๆอร่อยครับ แต่ว่าเค็ม กินไปกินมาก็ <coughs> ปลาร้าเค็ม มันก็เค็มแหละเพราะเป็นปลาร้าแต่กินไปกินมามันก็เค็มมากขึ้นนะ ยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะที่รัก บ๊ายบายจ้ะ กินข้าวให้มีความสุขนะจ๊ะ